สวัสดีครับพบกับ
เร็ว
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีช่อง
โอ
Kamsing Family
้ อ่ะยายพูดดิสวัสดี
อ่ะสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
โอ้วันนี้
เป็นวันดี
เป็นวันดีเป็นวัน โอ้ดีมาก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 
คุณแม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เบสครับ
มีอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจะบอกให้เลย
ก็ ก็ต้องรอติดตามเนาะ
ถ้าไม่ไม่ไม่อลังเราไม่ทำ
เอ้ย <laughs> คอนเซปต์ของเรา <laughs> งั้นเดี๋ยวแม่กับคุณยายรอตรงนี้โอ้ยไปตามเบสก่อน
ได้
ได้
มันตื่นหรือยังอะ
โอ้โห
มันยังไม่ตื่นจะไปลากมันจากที่นอนเลย
เออโอเคไป
ไปไปลากมาเลย
ไป รอตรงนี้นะ
โอ้ยรอตรงนี้แหละ
เอ อ เอาไป
มายังรถมายัง
มาแล้วมาแล้วพี่ตรงนางตื่นยัง
ฮะ มารถมาแล้วเหรอ
มาแล้วรถมาแล้วเนี่ย
อ๋อคือว่าไปรับรถมาแล้ว
ใช่
บอกทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็คือว่าจริงๆแล้ว เอ่อคือเบสเนี่ยได้มีการสั่งรถเอาผาดไปใช่ไหมแล้วก็แต่วันเนี้ยเบสไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
เบสจะได้รับรถวันนี้ ก็เลยตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นแบบเดือนหน้าปีหน้าหรืออะไรไม่รู้เนาะ
ใช่ซึ่งนางไม่ค่อยรู้รายละเอียดเพราะนางไม่ค่อยสนใจเรื่องรถ
เออ เรานั่งเมาส์กันเลยแล้วกันวันนี้
โอ้ยเอาจริงเหรอ
นั่งคุยน่าจะนั่งได้ยันอยู่บ่ายสองค่อยแบบไปปลุกเบสกัน
พี่ตรงยายอยู่ตรงนู้น
<laughs> เอาเหรอ อ๋อคือตอนนี้เราเอายายกับแม่
ใช่ไปอยู่ตรงนู้นใช่ครับ
ไปรอไปตรงนู้นอ่า
ก็คือเราก็เดี๋ยวเราจะไปปลุกเบสกันเพราะนางยังไม่ตื่นแน่นอน
โอ้ยไม่ตื่น
ใช่ไหม
เราจะปลุกเบสไปในสภาพที่แบบง่วง
อืมเราฉุดกระชากลากจากที่นอนเลย
ๆลากไปเลยดูสภาพแดดเดี๋ยวแพนสภาพแดดให้ทุกคนดู
ลากไปเลยแบบงงๆร้อนมาก
ยูทูบเบอร์ได้รถเอาผาดมานั่งแล้วไม่ต้องขับรถเองแล้วจะเป็นยังไง
จริง
ไปไป
ไปไปปลุกกัน
สวัสดีครับพบกับ
โอ้ย
เออ เอา
อะไรวะ
เปิดช่องเปิดช่องเบสเปิดช่อง
เปิดช่องก่อน
เปิดช่องเลย ถามคำถาม
อืม
ที่มีคนสาบานว่าถ้าผิดคำสาบานขอให้ลูกช้างตายสรุปแล้วลูกช้างหรือคนตาย
ถ้าถ้าผิดคำจะ
ตื่นยังก่อน
คนตายไง
คนตาย
คนตายแล้วคนสาบานไง
โอ้โหเก่งจังเลย ไปเร็วไปเร็ว เร็ว
ไปเร็ว
โอ๊ ย
ไปไปวิ่งออกกำลังกายกันไปเร็ว
ไปเร็ว ไปเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไปเร็ว
เร็ว
ไปเร็ว
เร็ว
เร็ว
เร็วลุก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 เร็ว
พี่แกล้งหนูไปละ
ฮะ
วันนี้พี่ตรงจะพาเดินทัวร์หมู่บ้าน
โอ้โห
แปรงฟันยัง
ยังไม่ทำอะไรเลย
แกล้งหนูหนักใช่ไหมเอามานี่
โอ้โห
เร็วๆเราต้องไม่รังเกียจกัน
มาเร็ว
ปิดแอร์ก่อน
เร็ว
มันมองไม่เห็นละ เป็นนี่แกล้งเหรอแกล้งอะไรกันอ่ะ แหมกูเป็นยูทูบเบอร์นะกูรู้ แกล้งกู
เอาแล้วแล้วแกล้งอะไรมึงรู้อะไร มึงรู้อะไร
รู้ว่าแกล้ง
แกล้งอะไร
ไม่รู้แต่แกล้งแน่
แกล้งอะไรเลยโบ๊ทจักรยานล้มอยู่ตรงกลางหมู่บ้าน
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
แล้วทำไมต้องถ่ายคลิปเพราะว่าเจอยาลม
ฮะ อุ้ย
อุ้ย
ชน ซิทคอมมั้ง
พี่รีบไปไหนเนี่ย รีบไปไหน รีบทำไม
โอ้ หนูหลับตา
อืม
เพราะว่ายังไม่ตื่น
เดินถอยหลัง เดินเป็นไหมถอยหลัง
ทำ
นะแล้วก็เดินถอยหลัง อุ้ยอุ้ย เดินถอยหลังเดินดีๆ
อะไรอ่ะ
เดินถอยหลัง
สายโทรศัพท์อยู่
ต้องเดินถอยหลัง
โอ้ย ถ้าหนูต้องเล่นอะไรเนี่ยพี่แกล้งหนูอ่ะ แกล้งแล้วก็ได้อย่าจิ้งจกตุ๊กแก
ไม่มีแล้ว
โอ้ยเมื่อยแล้วอ่ะ
เดินเร็วๆ
หนูขอเดินดีๆได้ปะ
ฮะ
ขอเดินดีๆด
เดี๋ยวีค่อยเดินดิเดินไว้
โอ
เอาถ้าเดินดีๆต้องปิด้
ก่อน
ย
ตานะ
อืม
โอ้ยมันเมื่อยอ่ะ
ใกล้หยุดยังพี่ตรงใกล้จะหยุดยัง
แป๊บหนึ่งพักก่อนเหนื่อย
อย่าหันนะ
พักก่อน
ถ้าหันโกรธนะ
มีอะไร
ถ้าหันโกรธนะเดี๋ยวอย่าหันนะกูโกรธเลยนะ
เอาไม่หันก็ได้ให้เพื่อนได้คอนเทนต์
หันก็ได้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหันตรงนี้ นี่
โอ้
อ่ะเบส หนึ่ง สอง สามปั๊บ อ๊อฟอ้าวไปดูไหน
เซอร์ไพรส์
อะไรอะ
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 จิ้งจกตัวเบอร์เริ่มหรือเปล่า
อะไรถูกโบเนี่ย
นี่ยายมายืนรอหลานสาวดูสิ อุ้ยอุ้ยเห็นแวบๆแล้วเห็นแวบๆแล้วอะไรนะ
รถยกเหรอ อุ้ยอุ้ยรถตู้
โอ้ยเอาผาดเอาผาด
นี่ก็
อันนี้เปิดกล่องของขวัญ
อุ้ย ตื่นนอนยังเนี่ย
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
หน้าวันนี้ทำไมไม่แต่งหน้าทาปาก
บอกบอกสิว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ทำไมมึงทำคอนเทนต์นี้อ่ะกูไม่ได้แต่งหน้า
เอาเราถ่ายนี่ก่อน
อุ้ยโยนหลาหมาเห่ามากเลยอ่ะ กูเห็นแต่ดาราเขานั่งกันมึง
เอาเราถ่ายถ่ายเองไหมถ่ายเซลฟี่อะไรเองปะหรือยังไง
เรามาถามความรู้สึกของผู้ได้รางวัล
นี่รายการทีวีปะเนี่ย ทำไมความรู้สึก มึงคนมันเพิ่งตื่นแต่ก็ดีใจดีใจที่ได้รถตู้แล้วกับเขาบ้างจะได้ไม่ต้องขับเองเพราะว่าเหนื่อยไปถ่ายละคร
สวย ไม่เป็นไร อ๋อเปล่านะรถตู้นี่คือซื้อมาให้ขับเอง
<laughs> เพื่ออะไรเนี่ย เราก็หาคนขับรถนะคะใครอยากเป็นคนขับรถให้เบสนะคะก็ติดต่อมาได้ อุ้ยพี่ขานี่คือขับได้เลยเหรอคะ
ถอยมาถอยมาแล้วหลุดนี่นิดเดียวเราก็เปิดกระจกได้แล้ว
พี่คือแฟนหนู ที่ได้สิทธิ์นั้น กูไม่อยากทำกระจกขูดอ่ะ
เอ้ยอนุ
ไม่ไม่ยาก
มึงมันแคบมากเลยนะทุกคนมาดูดิ
มันไม่คูด
ไม่เป็นไรเอาพี่ตรงขับก็ได้พี่ตรงพี่ตรง
ถ้าถอยพลาดอ่ะดูดิถ้าถอยพลาดอ่ะก็คือชนตรงนี้อ่ะ หนูเดี๋ยวรถหนูพัง
รถตัวเองอย่าไปกลัว
ตายแล้วแล้ว
อ่ะไปพี่ตรง
เดี๋ยวหนูนั่งไปเดี๋ยวหนูไปนั่งฝั่งโน้น
พี่เหรอ โอ้โห
อุ้ยกลิ่นใหม่มากอ่ะโอ๊ต
จริงเหรอ
กลิ่นแบบดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ผิด
กินยังไงนะ
กลิ่นมันแบบของใหม่อ่ะ ศูนย์ใหม่เลยยังไม่มีใครขับเลยโยศดูดิ
อุ้ยแสดงว่าพี่ตรงนี่คือแบบ
นี
สุดได้ขับค่นแรก
ผู้ชายคนแรกที่ได้ขึ้นรถเบส
อุ้ย moment
แน่นอน
แล้วเป็นคนสุดท้ายปะ
แน่นอนครับ ขับคนแรกแล้วไม่ขับคนสุดท้ายหนูโกรธ แป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ขูดแป๊บนึง
รู้ปิดประตู
ตอนบอก
พี่ถอยยาวนะ
พี่ระวังมันขูดด้านข้าง
ครับ
ได้ได้ได้
นะมันแคบมากเลยนะ
ไปแล้ว
มันไม่ใช่ว่าถอยยาวแล้วมันจะง่ายนะ พี่ไม่พี่ต้องมองข้างนี้ด้วยข้างนี้ไม่มีคนมองเลย ไป เหลือเหลือเหลือ ข้างนี้เหลือเยอะไประวังระวังตรงนี้นิดนึงระวังก่อน
เบส
ขายาวเลยลูกขายาว
อย่าเลยลูกอย่าเลยลูกแม่บอก
ระวังระวัง
ยาวเลย
แล้วจะให้เขาปิดใช่ไหม
เออไปอยู่ตรงนั้น
อะไรนะยาย
รถป้ายแดง
ของ
หลานสาวสุดที่รัก
เออ
เลี้ยงมากับมือ
ต้องยกความดีความชอบให้โอนะคะ ที่คิดคอนเทนต์
โอ้ยมา
น่ารักอ่ะ
นี่นี่ต้อง
นี่นะคะ
ยายมายืนรอค่ะ ต้องดูยายเพราะยายมายืนรอ
น่ารักอ่ะ คนคิดคอนเทนต์น่ารักอ่ะ เออ นะคะ ถ่ายรูปกันไหม
เออมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายกับรถของขวัญไหม
เดี๋ยวน้องเบสจะขับเข้าบ้าน
แตะนี่เลยก็ได้ยายแตะมา
ให้ยาย
แตะอย่างเงี้ย
กับแม่แล้วก็พี่ตรงนั่ง
ก็มา
ถ่ายยายกับแม่ด้วย
แตะนิดนึงแบบดันอ่ะมันแบบ
ได้นี่
ขับแล้วนะ
เห็นปะ
พ่อพ่อ
พอพอพอ เฮ้ยละฉันนี่นั่งเป็นประธาน
โอ้ยพี่ตรงตรงนี้มันมีจอ
<laughs>
เนี่ย
ด้วยอ่ะ
ใช่จอหลังไง
ยาย ผ่าน
ตรงนี้มีซันรูฟด้วย
โอ้โห
นี
ใช่มี่สรุปทั้งข้างข้างหลังด้วย
อุ้ย
สวยมาก
อุ้ย อุ้ยหนูว่าถอยหลังเข้าดีกว่า
โอ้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 โห
ใช่เบสขับขับเอง
โทษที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  ตื่นเต้นตื่นเต้น
ชุดแต่งพร้อมประกันชั้นหนึ่งพร้อมติดฟิล์มพร้อม
เอ้ยแล้วเราดับรถไหมอะ
ดับยังไงหนูทำไม่เป็น
เดี๋ยวนะปิดนี้ก่อน
นี่เหรอ
สตาร์ทปิดแอร์ก่อนลูกปิดแอร์
off ก่อน off เรียบร้อยปั๊บหนูไปกดเนี้ย off เห็นปะ
ยายแตะอย่างนี้เลยยายแตะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
แตะอย่างนี้
ใช่กด off
power
ใช่ power
อ่าเดี๋ยวมันก็เลื่อนออก
โอเคเรียบร้อย อ่ะกุญแจรถ
สบาย ไม่อยากลงเลย
พี่ต้องเอาไว้พี่ต้องเป็นคนขับรถให้หนู
เอานี่ไปด้วยดิ
ขอนั่งทั้งวันได้ไหม
เอามือมาด้วย ไป
อ้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง
อ้าว โอเคไป
เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อหลวงปู่เด้อ ทั้งรักสงรักษาลูกหลาน บ้านซาหาบ้านลือบ่มีผู้ใดเท่าหลวงปู่แล้ว
นี่นะคะพี่เอ๋นะคะ เจ้าของโชว์รูมที่เบสได้เอาผาดมา
นี
ขอบคุณมากนะ
ชื่อว่า
่
คะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่อโชว์รูมว่าอะไรฮะชื่อโชว์รูมว่าอะไรครับพี่
พี่อ่ะพี่เอ๋โปรโมทโชว์รูมหน่อยค่ะ
เออ อ่าโชว์รูมเรานะคะ ก็เป็นศูนย์รวมรถนำเข้าหรูหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เลยนะคะเออโชว์รูมอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยก
ค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าเปิดอีกสาขาเนี่ยฮะ
มีนบุรีนะคะ ใช่
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
แล้ว โคราชค่ะ
โอ้โห
นะคะ เราเริ่มเปิดกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้แล้ว
คือพี่เอ๋อะบริการดีมากไม่ว่าจะเป็นกล่องที่ทุกคนเห็นใช่ไหมกล่องของขวัญอันนั้นคือพี่เอ๋ก็จัดให้ลูกโป่งพี่เอ๋ก็คือจัดให้แล้วข้างในไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าตัวกันกระแทกนู่นนี่นั่นคือพี่เอ๋มีให้หมดคือข้างในมีครบคือใช้ได้เลยติดฟิล์มอะไรมาให้หมดแล้วคือเบสแบบใช้งานได้เลยอะ
ใช่แล้วก็
คือคือต้องบอกว่าหลักๆแล้วคนซื้อรถเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรเลย ต้องการแค่แบบว่าการ service หลังการขายแล้วต้องบอกว่าพี่เอ๋คือจัดเต็มมากกับ
ใช่ คือเอามาส่งวันนี้เบสสามารถขับไปต่างจังหวัดวันนี้ได้เลยอ่ะเพราะว่าพร้อม
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจ
ขอบคุณมากค่ะ
ห่วงใย
แต่นี่รถที่เรานั่งอยู่ไม่ต้องสงสัยนะคะ ไม่ใช่เอาผ่านนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นรถที่พี่ตรงเขาชอบนะคะ
ไม่ใช่เลยนะฮะดูเดี๋ยวบริการดีไม่ดี ตอนนี้เจ้าของมายืนอยู่หน้ารถแล้วเรานั่งอยู่ในรถ
เจ้าของบอกว่าชอบใช่ไหมเข้าไปนั่งข้างในรถเลย
ใช่ไม่ไม่ใช่บอกว่าเข้าไปนั่งในรถนะยื่นกุญแจให้เลยบอกเอาไปขับเลยเดี๋ยวพี่มา
ขอบคุณเร็วขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เอาเอาไปขับแค่นี้นะเดี๋ยวพี่เอาไปโคราชต่อ
เดี๋ยวหนูเอาไปขับบนในหมู่บ้านดู
อ่ะ
จริงอะยี่ห้อนี้นี่คือของจริง น่าสนใจครับน่าสนใจ
นั่งรถตู้กับหนู
จ้างงานด้วยนะครับ จ้างงานผมเยอะๆนะครับ ผมจะทำงาน
จ้างงานเบสด้วยนะคะจ้างงานเบสด้วยนะคะเบสต้องผ่อนรถผ่อนบ้านเยอะมากเลยค่ะ
จ้างงานผมด้วยนะครับ จ้างงานเราทั้งคู่ได้เลยนะครับเราจะ
งานคู่ก็รับนะคะ
ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนทุกอย่างครับ ตอนนี้
ใช่
อืม
พี่ช่วยหนูผ่อนสิพอหนูผ่อนเสร็จแล้วเราก็
เราก็ไปซื้อรถซื้อบ้าน
คู่กันเหรอ
อืมแลมโบนะ
แล้วไงต่อ
ฮะ แล้วก็มีลูก
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือ
โอเคค่ะ ก็ภารกิจเรียบร้อยไหมโอ๊ต
เรียบร้อย complete มากแม่
complete นะคะ ก็ได้รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นรถเป็นอ้าวโมดมัน
อย่างงี้ถอดเสื้อมาเลยว่ะ
เพิ่ง ก็เป็นรถเอาผาดคันแรกในชีวิตเบสนะคะ ที่เบสตั้งใจจะซื้อเป็นรถครอบครัว แล้วก็เอาไว้สำหรับเบสทำงานอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตไงก็แบบเผื่อแบบว่าเออไปถ่าย YouTube บ้างเดี๋ยวไปเล่นละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรถบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็พี่ตรงๆหนูเก่งไหมชมหนูหน่อย
เก่งครับ เก่งครับ
คน คนคนร้อยคอมเมนต์ชมไม่เท่าพี่ชมคนเดียว
นี่ครับก็เก่งเก่งมากๆ ก็ตั้งใจตั้งใจถ่าย YouTube แล้วก็แล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกต้อง แล้วที่สำคัญก็ต้องเป็นเด็กดีก็จะไม่ตั้งใจทำงานเก็บเงินให้แม่ ให้พ่อแล้วก็ดูแลครอบครัวอืมแล้วก็โตแล้วก็โตโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว
น้อง
ครับผมก็สำหรับวันนี้ดีใจไหมเนี่ยเป็นรถ
ดีใจ
เอาผ่านตัวใหม่ด้วย ได้มาก็คือเป็นปี
รุ่นอะไรนะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว เอส อาร์ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาผ่านไฮบริด
อื นะคะ ก็เป็นปีปีล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ก็คือดีใจอะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมันเร็วมากเลยนะ เพราะว่าแบบชีวิตเบสแบบผ่านมาแบบปุ๊บซื้อรถซื้อบ้านแล้วก็มาซื้อเอาผาดอะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบรวดเร็วมากก็ดีใจมากเบสมาถึงทุกวันนี้ไม่ได้แน่นอน
จริง
ถ้าไม่มีทุกคนที่กดมาดูคลิปแต่ละคลิป ถ้าไม่มีคนกดไลค์คลิป ไม่มีคนกดเข้ามาดูคลิป ไม่มีคนคอมเมนต์ ไม่มีคนชื่นชอบ ไม่มีคน subscribe ไม่มีทางที่เบสจะมีรถเบนซ์มีบ้านมีเอาผาดไม่มีทางนะคะ
เกลียดมัน
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เบสมีอ่ะมีเพราะทุกคน เพราะฉะนั้นเอาจริงๆก็คือแบบเบสแบบเออถ้าแบบเป็นไปได้นะก็อยากจะเจอทุกคน อยากจะแบบว่าเอออยากจะบอกว่าเออที่หนูมีชีวิตแบบเนี้ยเพราะว่าพี่ๆทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนานๆนะคะ ก็ดีใจ โอเคบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด
พูดอะไร
subscribe ด้วยนะคะ ไป